ณริมสองฝั่งแม่น้ำโขง ในยุคโบราณกาลก่อนที่ประวัติศาสตร์จะถูกจารึก มีอาณาจักรท้องถิ่นที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ ตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม นั่นคือเมืองขอม ซึ่งในตำนานนี้มิใช่นครธม หากแต่เป็นเมืองเอกนครที่ปกครองดินแดนแถบนี้ อาณาจักรแห่งนี้อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ภายใต้การปกครองของพระยาขอม กษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม และเป็นที่รักของไพร่ฟ้า แต่สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของเมืองขอม มิใช่ทองคำหรืออัญมณี หากแต่คือพระธิดาเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ นางไอ่คำ ตำนานพื้นบ้านได้บรรยายถึงสิริโฉมของนางไว้ ราวกับเทพธิดาจุติลงมาเกิด ผิวพรรณของนางขาวผ่อง เนียนละเอียด ดุจไข่มุกงาม เส้นผมของนางดำขลับ ยาวสลวย ต้องแสงจันทร์ก็เปล่งประกาย ดวงตาของนางสุกใส ดุจดวงดาว และยามที่นางแย้มสรวนก็ราวกับว่าโลกทั้งใบพลันสว่างไสว นางคือผู้มีสิริโฉมงดงาม หาผู้ใดในสามภพเทียบเทียมมิได้ กิตติศัพท์ถึงความงามอันน่าอัศจรรย์ของนางไอ่คำ จึงมิได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ในกำแพงเมืองขอม มันถูกเล่าขานผ่านปากต่อปากของเหล่าพ่อค้าที่เดินทางไปตามลำน้ำโขง มันถูกขับขานเป็นบทเพลงของเหล่านักดนตรีที่เดินทางรอนแรมไปทั่วสารทิศ กิตติศัพท์ความงามของนางได้ล่องลอยไปไกล ไกลเกินกว่าที่ผู้ใดจะคาดคิด และเมื่อนางไอ่คำเจริญวัยขึ้นจนถึงเวลาอันควร พระยาขอมผู้เป็นพระบิดาจึงได้ตัดสินพระทัยจัดงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด งานบุญที่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งโศกนาฏกรรมรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำโขง งานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระยาขอมได้ประกาศออกไปนั้น ก็คืองานบุญบั้งไฟ หรือเทศกาลบั้งไฟ ประเพณีโบราณแห่งลุ่มน้ำโขงที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการบวงสรวงพญาแถน เทพผู้ยิ่งใหญ่บนฟากฟ้า เพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล และเพื่อเป็นการสมโภชเมืองที่บัดนี้นางไอ่คำพระธิดาได้เจริญวัยเป็นสาวสะพรั่ง พระยาขอมได้ส่งสารเชิญและเหล่าม้าเร็ว ไปยังเหล่ากษัตริย์และเจ้าเมืองน้อยใหญ่ทั่วทั้งสารทิศ ให้ส่งบั้งไฟที่ดีที่สุดของตนเข้ามาแข่งขันณลานหลวงแห่งเมืองขอม เมืองต่างๆ เมื่อได้รับสารต่างก็เริ่มระดมช่างฝีมือ สร้างบั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน เพื่อหวังจะเป็นผู้ชนะในงานนี้ แต่ลึกลงไปกว่านั้น ข่าวลือที่แพร่สะพัดไปพร้อมกับสารเชิญ คือสิ่งที่ทำให้เหล่าราชันหนุ่มและเจ้าชายจากต่างเมืองต่างไม่อาจอยู่นิ่งได้ ข่าวลือที่ว่า การแข่งขันครั้งนี้มิได้มีเพียงชื่อเสียงเป็นเดิมพัน หากแต่กษัตริย์เมืองใดที่จุดบั้งไฟได้สูงที่สุดและงดงามที่สุด อาจมีโอกาสได้อภิเษกสมรสกับนางไอ่คำ สตรีที่งดงามที่สุดในสามภพ การแข่งขันครั้งนี้จึงมิใช่เพียงการแข่งขันเพื่อบวงสรวงพญาแถน หากแต่คือมหาสงครามที่ใช้บั้งไฟเป็นอาวุธ โดยมีหัวใจของนางไอ่คำเป็นเดิมพัน ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปไกล ข้ามป่าข้ามเขา และมันก็ได้เดินทางไปถึงเมืองผาโพง อาณาจักรของนักรบผู้กล้า ที่ซึ่งท้าวผาแดง ราชันหนุ่มผู้เกรียงไกร ผู้ซึ่งเคยมีอดีตผูกพันกับนางไอ่ในชาติปางก่อนกำลังรอคอยข่าวนี้อยู่ ณเมืองผาโพง อาณาจักรของเหล่านักรบ เมื่อท้าวผาแดง กษัตริย์หนุ่มผู้เกรียงไกร ได้สดับรับฟังข่าวสาร เรื่องงานบุญบั้งไฟ และข่าวลือเรื่องการอภิเษกสมรส ดวงใจของท่านก็พลันสั่นไหว ตำนานเล่าว่า ท่านคือผู้ที่นางไอ่คำเคยมีสัมพันธ์รักและผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน แม้จะไม่เคยพบหน้านางไอ่ในชาตินี้ แต่สายใยแห่งอดีตชาติก็ได้เรียกหา ท่านรู้ในทันทีวันนี้คือโชคชะตา ท่านจะต้องไปและจะต้องเป็นผู้ชนะเพื่อทวงนางในดวงใจกลับคืนมา ท้าวผาแดงจึงได้เรียกประชุมเหล่าเสนาบดีและช่างฝีมือที่เก่งที่สุดในแผ่นดิน ท่านออกคำสั่งให้สร้างบั้งไฟหมื่น บั้งไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและทรงอานุภาพที่สุด เท่าที่เมืองผาโพงเคยสร้างมา เหล่าช่างหลวงทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ คัดเลือกไม้ไผ่ที่ดีที่สุด อัดดินปืนที่แรงที่สุด และแกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรตระการตา ในขณะเดียวกัน ท้าวผาแดงก็ได้เตรียมขบวนทัพและเครื่องราชบรรณาการอันล้ำค่า เพื่อเดินทางไปยังเมืองขอม ในฐานะคู่แข่ง ผู้หมายปองหัวใจของนางไอ่คำ บัดนี้การแข่งขันได้มีตัวเต็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเข้าร่วมแล้ว แต่เหล่ามนุษย์หารู้ไม่ว่า กิตติศัพท์ความงามของนางไอ่คำไม่เพียงแต่เลื่องลือไปทั่วผืนแผ่นดิน หากแต่มันยังทะลุทะลวงลงไปถึงเมืองบาดาล ที่ซึ่งท้าวภังคี โอรสแห่งพญานาคก็กำลังลุ่มหลงในตัวนาง จนมิอาจทนอยู่เฉยได้อีกต่อไป ลึกลงไป ใต้กระแสธารอันเชี่ยวกรากของแม่น้ำโขง มีอีกอาณาจักรหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ เมืองบาดาลหรือนครพญานาค มหานครที่สร้างจากแก้วมณีและทองคำ ส่องสว่างเรืองรองอยู่ในความมืดมิดแห่งสายน้ำ ที่นี่ถูกปกครองโดยเจ้าแห่งนาคทั้งปวง พระยาศรีสุทโธนาคราช พระองค์มีพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียว ผู้เป็นที่รักและตามใจที่สุด นามว่าท้าวภังคี ท้าวภังคีคือเจ้าชายนาคหนุ่ม ผู้ทรงอำนาจและเอาแต่ใจ และกิตติศัพท์ความงามของนางไอ่คำก็ได้ทะลุทะลวงผ่านสายน้ำลงมาถึงหูของท่าน เพียงแค่ได้ยินคำพรรณนาจากเหล่าบริวารนาคที่แปลงกายขึ้นไปสอดแนมบนโลกมนุษย์ ท้าวภังคีก็บังเกิดความลุ่มหลง เป็นความลุ่มหลงที่รุนแรงและเร่าร้อน ทั้งที่ไม่เคยได้ยลโฉมแม้เพียงเสี้ยวหน้า ท่านเฝ้าเพ้อฝันถึงเจ้าหญิงมนุษย์ผู้นั้นจนมิเป็นอันทำสิ่งใด ท้าวภังคีจึงได้ไปทูลขออนุญาตต่อพระบิดา เพื่อจะขึ้นไปยังโลกมนุษย์และเข้าร่วมการแข่งขันบุญบั้งไฟชิงตัวนางไอ่มาครอง แต่พญาศรีสุทโธนาคราชทรงปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เพราะกฎเหล็กแห่งเมืองบาดาลมีอยู่ว่า นาคและมนุษย์คือสองเผ่าพันธุ์ที่มิอาจรักกันได้ การขึ้นไปข้องเกี่ยวกับมนุษย์จะนำมาซึ่งหายนะแก่ทั้งสองฝ่าย พระองค์ทรงห้ามปรามไม่ให้ท้าวภังคีขึ้นไปยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์อีก แต่คำห้ามปรามของพระบิดาก็มิอาจหยุดยั้งความปรารถนาอันแรงกล้าของเจ้าชายนาคหนุ่มได้ ยิ่งถูกห้ามท่านก็ยิ่งอยากเห็น หากไปในฐานะเจ้าชายนาคไม่ได้ ท่านก็จะไปในฐานะอื่น ในเมื่อมิอาจไปอย่างเปิดเผย ท่านก็จะลอบขึ้นไป ท้าวภังคีจึงได้ตัดสินใจฝ่าฝืนกฎที่ร้ายแรงที่สุดของเมืองบาดาล ท่านจะใช้มนต์แปลงกายเพื่อที่จะได้ยนโฉมนางไอ่ให้ได้ โดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือก สัตว์ตัวเล็กๆที่ไม่มีพิษมีภัย เพื่อแอบเข้าไปในตำหนักของนาง เมื่อแปลงกายสำเร็จ ท้าวภังคีในร่างกระรอกเผือก ก็ลอบว่ายทวนกระแสน้ำแห่งแม่น้ำโขง ขึ้นมายังโลกมนุษย์ ณริมตลิ่งแห่งเมืองขอม ด้วยร่างที่เล็กและปราดเปรียว ท่านจึงแอบปีนป่ายไปตามกิ่งไม้จากต้นหนึ่งไปสู่อีกต้นหนึ่งอย่างเงียบเชียบ ไม่มีทหารยามหน้าพระลานคนใดสังเกตเห็นสัตว์ตัวน้อยนี้ หัวใจของท่านเต้นระรัว ทั้งตื่นเต้น ทั้งหวาดกลัวต่อการฝ่าฝืนกฎ ท่านมุ่งหน้าไปยังจุดหมายเดียว ตำหนักของนางไอ่คำ และในที่สุดท่านก็มาถึง ท่านกระโดดไปยังกิ่งไม้ใหญ่ที่ทอดตัวอยู่ข้างหน้าต่างห้องบรรทมของเจ้าหญิง และที่นั่นเองผ่านช่องหน้าต่าง ท้าวภังคีก็ได้ยนโฉม นางไอ่คำเป็นครั้งแรก นางงดงามยิ่งกว่าที่เหล่าบริวารพรรณนาไว้พันเท่า งดงามจนแทบหยุดหายใจ ท้าวภังคีตกตะลึงและลืมตัว ท่านกระโดดโลดเต้นส่งเสียงร้องอยู่บนกิ่งไม้นั้น เพื่อเรียกความสนใจจากเจ้าหญิง และนางไอ่คำก็สังเกตเห็นท่าน นางเห็นกระรอกเผือกที่งดงามที่สุดในโลก และในทันใดนั้น นางก็ปรารถนาที่จะได้มันมาครอบครอง ความปรารถนาที่จะได้กระรอกเผือกตัวนั้นมาครอบครอง ทำให้นางไอ่คำลืมสิ้นทุกสิ่ง นางมิได้ร่วงรู้เลยว่า สัตว์ตัวน้อยที่งดงามนั้น คือท้าวภังคี โอรสแห่งพญานาคที่ฝ่าฝืนกฎขึ้นมา นางจึงมีรับสั่งไปยังนายพรานหลวง ผู้มีฝีมือแม่นยำที่สุดในเมืองขอม จงไปจับกระรอกเผือกตัวนั้นมาให้เรา จงจับมาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม นายพรานหลวงรับคำสั่ง และการไล่ล่าก็ได้เริ่มขึ้น ท้าวภังคีในร่างกระรอกเผือก เมื่อเห็นนายพรานก็ตกใจกลัวจนสุดขีด ท่านรู้ในทันทีว่าความลับแตกแล้ว และนี่คือการลงโทษจากการฝ่าฝืนกฎ ท่านกระโจนหนีสุดชีวิต วิ่งไปตามกิ่งไม้จากตำหนักออกสู่ป่านอกพระนคร โดยมีนายพรานหลวงวิ่งไล่ตามอยู่ไม่ห่าง ท่านพยายามจะหนีกลับไปยังแม่น้ำโขง กลับสู่วังบาดาล แต่ก็ดูเหมือนจะไกลเกินไป นายพรานผู้ชำนาญป่าค่อยๆต้อนท่านจนเข้าสู่ทางตัน ณ ลานกว้างกลางป่า ท้าวภังคีหมดหนทางหนี นายพรานหลวงเมื่อเห็นว่ามิอาจจับเป็นได้ จึงตัดสินใจใช้หนทางสุดท้าย เขาหยิบลูกธนูที่อาบไว้ด้วยยาพิษร้ายแรง หงางคันธนูและยิงออกไป ลูกธนูพุ่งแหวกอากาศ และปักเข้าที่กลางลำตัวของกระรอกเผือกอย่างแม่นยำ ท้าวภังคีกรีดร้องก่อนจะร่วงหล่นลงมาจากกิ่งไม้สู่พื้นดิน พิษแล่นพล่านไปทั่วร่าง ท่านรู้ตัวว่ากำลังจะสิ้นใจ ในลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น ท้าวภังคีจึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยแรงอาฆาตนี้ ขอให้ร่างของเราจงใหญ่โตมโหฬาร ใหญ่โตพอที่จะให้ชาวเมืองขอมผู้สั่งการได้กินเนื้อของเราจนอิ่มหนำกันทั้งเมือง และขอจองเวรจองกรรม นางไอ่คำผู้เป็นต้นเหตุไปทุกชาติทุกภพ สิ้นเสียงอธิษฐาน ท้าวภังคีก็สิ้นใจลงณกลางป่าแห่งนั้น และคำสาปที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในชั่วพริบตา หลังจากที่ท้าวภังคีสิ้นใจลง คำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตก็สำแดงฤทธิ์ ร่างของกระรอกเผือกที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นป่า ก็พลันขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ จากกระรอกตัวเล็กกลายเป็นกระรอกขนาดเท่าวัว เท่าช้าง แล้วใหญ่โตมโหฬารจนปกคลุมทั่วผืนป่า นายพรานหลวงและชาวบ้านที่ตามมาเห็นต่างตกตะลึงพรึงพรึด แต่ความโลภก็เข้าครอบงำ นี่คือเนื้อกระรอกยักษ์ที่ไม่เคยมีผู้ใดเคยพบเห็น ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วถึงเมืองขอม ผู้คนต่างหลั่งไหลมายังป่าด้วยความยินดีและความหิวโหย นางไอ่คำผู้เป็นต้นเหตุก็มิได้ห้ามปราม ชาวเมืองขอมต่างระดมกำลังแล่เนื้อกระรอกยักษ์นั้น แบ่งปันกันไปทำอาหารและกินกันทั้งเมือง ยกเว้นเพียงหญิงชราคนหนึ่ง ผู้เป็นแม่ม่ายยากไร้ นางไม่มีแรงที่จะไปแย่งชิงเนื้อกับใคร และด้วยความบริสุทธิ์ใจที่มิได้ร่วมกินเนื้ออาถรรพ์นั้น ก็นางจึงรอดพ้นจากคำสาปไปเพียงผู้เดียว ในขณะที่มหกรรมกินเลี้ยงเนื้อกระรอกดำเนินไปอย่างสนุกสนาน ชิ้นเนื้อเล็กๆชิ้นหนึ่งได้พลัดตกลงมาจากกองกระรอกยักษ์ มันกลิ้งไปตกลงสู่ธารน้ำเล็กๆ ที่ไหลเชื่อมไปยังแม่น้ำโขง และด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งนาค ชิ้นเนื้อนั้นก็มิได้เน่าเปื่อย มันล่องลอยไปตามกระแสน้ำลงไปเรื่อยๆ สู่เบื้องล่างแห่งเมืองบาดาล ชิ้นเนื้ออาถรรพ์ที่เปื้อนเลือดของท้าวภังคี ได้ลอยล่องจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งแห่งแม่น้ำโขง ผ่านประตูเมืองบาดาลลอยไปตามกระแสน้ำทิพย์ จนไปถึงท้องพระโรงแห่งนครพญานาค และมันก็ได้ลอยไปหยุดณเบื้องหน้าบัลลังก์ของพญาศรีสุทโธนาคราช เจ้าแห่งนาคทั้งปวง พญาศรีสุทโธทอดพระเนตรเห็นเศษเนื้อชิ้นนั้น และในทันทีด้วยสายใยแห่งบิดา พระองค์ก็ทรงรับรู้ได้ นี่คือเนื้อของท้าวภังคี พระโอรสองค์เดียวของพระองค์ พระองค์ทรงเงยพระพักตร์ขึ้น และตระหนักได้ถึงความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า กลิ่นหอมของเนื้อที่ถูกปรุงสุก เหล่ามนุษย์มิเพียงแค่สังหารโอรสของพระองค์ พวกมันบังอาจกินเนื้อของโอรสแห่งนาค ในวินาทีนั้น ความพิโรธที่ไม่เคยมีมาก่อนในสามโลกก็ได้ระเบิดขึ้น ทั่วทั้งเมืองบาดาลสั่นสะเทือนด้วยแรงโทสะของเจ้าแห่งนาค บังอาจนัก พระองค์ทรงคำรามจนน้ำในแม่น้ำโขงปั่นป่วน พวกมนุษย์หน้าขนมันเหยียบย่ำเกียรติยศของเผ่าพันธุ์นาคจนสิ้นเชิง ในเมื่อพวกมันกินลูกของเรา พวกมันก็ต้องชดใช้ด้วยแผ่นดินทั้งหมดของมัน พระองค์จึงทรงบัญชาให้ลั่นกลองศึกแห่งบาดาล เสียงกลองดังทุ้มก้องกังวานไปทั่วทุกพิภพใต้บาดาล เหล่าพญานาคนักรบ นับแสน นับล้านจากทุกหนแห่ง ที่จำศีลอยู่หรือที่เฝ้าสมบัติอยู่ ต่างได้ยินเสียงเรียกนั้น พวกเขาทั้งหมดได้มารวมตัวกัน ณนครพญานาค กลายเป็นกองทัพพญานาคที่ยิ่งใหญ่จนพื้นน้ำมืดมิด พญาศรีสุทโธนาคราชทรงนำทัพด้วยพระองค์เอง มุ่งหน้าพุ่งทะยานขึ้นสู่โลกมนุษย์ เป้าหมายคือเมืองขอมเพื่อล้างแค้นและถล่มแผ่นดินทั้งเมืองให้จมหายไปใต้มหานที กองทัพพญานาคที่นำโดยพญาศรีสุทโธผู้พิโรธได้เคลื่อนทัพมาถึงเมืองขอม ในขณะที่ชาวเมืองผู้ไม่รู้ถึงชะตากรรม ยังคงกำลังเฉลิมฉลองกินเลี้ยงเนื้อกระรอกยักษ์ที่พวกเขาเพิ่งได้มา ทันใดนั้นแผ่นดินก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นี่มิใช่การโจมตีจากภายนอก กองทัพพญานาคไม่ได้บุกประตูเมือง หากแต่ถล่มแผ่นดินจากเบื้องล่าง พื้นดินที่เคยเป็นที่ตั้งของเมืองเริ่มยุบตัวลง น้ำจากบาดาลและจากแม่น้ำโขงเริ่มทะลักเข้ามา เสียงกรีดร้องและความโกลาหลดังไปทั่วทั้งพระนคร และในวินาทีแห่งหายนะนั้นเอง ท้าวผาแดง ราชันแห่งเมืองผาโพง ก็ได้นำขบวนบั้งไฟมาถึงเมืองขอมเพื่อร่วมงานแข่งขันพอดี แต่ภาพที่ท่านเห็นไม่ใช่งานเทศกาล หากแต่เป็นเมืองที่กำลังล่มสลาย ท่านไม่รอช้า เป้าหมายเดียวของท่านคือ นางไอ่คำ พระองค์ทรงควบม้าฝ่าความโกลาหลและสายน้ำที่กำลังทะลักตรงไปยังตำหนักของนางไอ่ ท่านคว้าตัวนางไอ่คำขึ้นมาบนหลังม้า แล้วควบหนีออกจากเมืองที่กำลังจมอย่างสุดชีวิต พญาศรีสุทโธนาคราช เมื่อเห็นศัตรูหัวใจกำลังพานางไอ่ต้นเหตุแห่งการสิ้นใจของโอรสหนีไป ก็ยิ่งทรงพระพิโรธเป็นทวีคูณ อย่าหวังว่าพวกเจ้าจะได้หนีไป กองทัพพญานาคจึงเปลี่ยนเป้าหมายไล่ตามท้าวผาแดงและนางไอ่ไปติดๆ ตำนานเล่าว่าการไล่ล่าครั้งนี้คือสิ่งที่สร้างภูมิศาสตร์ กองทัพนาค มุดดิน และพ่นน้ำไล่ตามม้าของท้าวผาแดง ทำให้แผ่นดินถล่มยุบตัว กลายเป็นหนองน้ำขนาดมหึมา ตามเส้นทางที่ม้าวิ่งผ่านไป ท้าวผาแดงควบม้าหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ก็มิอาจหนีพ้นอิทธิฤทธิ์แห่งพญานาค จนในที่สุดณที่ราบแห่งหนึ่ง อาจเป็นเพราะม้าหมดแรง หรืออาจเป็นเพราะนางไอ ผู้ซึ่งได้กินเนื้ออาถรรพ์ของท้าวภังคีเข้าไป มิอาจหนีพ้นคำสาปและแรงจองเวรนั้นได้ นางพลัดตกจากหลังม้า และในทันใดนั้น คลื่นน้ำที่เกิดจากอิทธิฤทธิ์พญานาคก็โถมเข้าใส่ ดึงร่างของนางจมดิ่งหายไปในสายน้ำต่อหน้าต่อตาท้าวผาแดง เมืองขอมทั้งเมืองและแผ่นดินที่ยุบตัวลงจากการไล่ล่า ก็ได้กลายเป็นหนองน้ำขนาดมหึมาที่เรารู้จักกันในนาม หนองหาน จังหวัดสกลนครในปัจจุบัน ณริมหนองหานที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นจากน้ำตาและความพิโรธ ท้าวผาแดง กษัตริย์นักรบ ทรุดกายนั่งมองผืนน้ำที่กลืนกินนางอันเป็นที่รักไปตลอดกาล ท่านรอดชีวิต แต่การรอดชีวิตนั้นเจ็บปวดยิ่งกว่าการจากไป หัวใจของท่านได้แหลกสลายไปพร้อมกับนครที่ล่มจม ตำนานเล่าว่าท้าวผาแดงได้ตรอมใจและสิ้นชีวิตลงณริมหนองหานแห่งนั้น แต่ด้วยบุญญาธิการและความรักอันมั่นคงที่ท่านมีต่อนางไอ่คำ ดวงวิญญาณของท่านมิได้ดับสูญหากแต่ถูกยกขึ้น กลายเป็นผีฟ้า เฝ้ามองดูโลกจากบนสวงสวรรค์ เฝ้ามองหนองหานที่ซึ่งวิญญาณของนางไอ่คำอาจจะยังคงถูกจองจำอยู่เบื้องล่าง ดูเหมือนว่าโศกนาฏกรรมน่าจะจบลงเพียงเท่านี้ แต่มนุษย์สิ้นใจ ความแค้นแห่งนาคกลับยังไม่จบสิ้น ณเมืองบาดาล แม้พญาศรีสุทโธนาคราชจะถล่มเมืองขอมได้สำเร็จ แต่พระองค์ยังคงโกรธแค้นท้าวผาแดง ผู้เป็นต้นเหตุที่พยายามจะชิงตัวนางหนีไป สงครามระหว่างโลกบาดาลและโลกสวรรค์ ผีฟ้าผาแดง จึงยังคงดำเนินต่อไป และในทุกๆปีในค่ำคืนวันออกพรรษา วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด วันที่ตำนานเชื่อว่า ประตูที่เชื่อมต่อระหว่างสามโลก มนุษย์ บาดาล สวรรค์ จะเปิดออก เหล่าพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง ผู้ยังคงภักดีต่อเจ้าแห่งนาค ก็จะพ่นลูกไฟแห่งความพิโรธขึ้นจากลำน้ำ ลูกไฟสีแดงเพลิงที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน นั่นมิใช่การเฉลิมฉลอง หากแต่มันคือกระสุนเพลิงที่เหล่าพญานาคใช้ยิงโจมตี "ผีฟ้าผาแดง" ศัตรูตลอดกาลซึ่งอยู่บนสวงสวรรค์ และปรากฏการณ์แห่งความแค้นที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในคืนวันออกพรรษา ก็ได้กลายมาเป็นตำนานที่ผู้คนรู้จักกันในนาม "บั้งไฟพญานาค" เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักระหว่างมนุษย์และนาคที่จบลงด้วยนครที่ล่มสลาย หนองน้ำที่กว้างใหญ่ และลูกไฟแห่งความอาฆาตที่ยังคงพวยพุ่งจากผืนน้ำสู่ท้องฟ้าตราบจนถึงทุกวันนี้
และนี่ก็คือที่มาของเรื่องนี้ครับ ถ้าชอบ คุณคือพวกเดียวกัน กดติดตามและกดกระดิ่งเลยครับ